สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Techno for Life on ที วี นะฮะ วันนี้ก็เป็นตอนที่ สาม แล้วที่เราพูดคุยกันจากคราวที่แล้วต่อเนื่องกันมา คราวที่แล้วเราพูดคุยต่อเนื่องถึงเรื่องของเอ่อรถไฟฟ้านะตหลัง
ครับ
ใช่ไหมเอ่อก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะ เรามาโปรโมทรายการวิทยุกันหน่อยดีไหม
อ่ะเราเป็นใครมาจากไหน
<laughs> ผมดรเอกรินทร์วาสนาส่งและดรจิตรเกษมงามนิลเนี่ย
ครับ
บางทีเราสองคนนี้อาจจะมีการหลุดเรื่องของท่านผู้ฟังไปบ้าง
ครับ
ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าจริงๆเราจัดรายการวิทยุมานานตั้ง
เพราะอะไรฮะ
สามสี่ ปีแล้วนะครับ
ฮะ
รายการของเราชื่อ Techno for Life
dot
อ่า <laughs> คือจริงๆเนี่ยรายการ Techno for Life เราเนี่ยเอ่อเป็นรายการที่ออกอากาศทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ของอสมทนะฮะ
ครับ
แล้วก็เราเองเนี่ยก็นำความรู้เกี่ยวกับพวกนี้แหละครับ มาพูดคุยให้กับท่านผู้ฟังที่เขาฟังรายการเนี่ยได้ฟังกัน
ครับ ใช่
นะทำมาต่อเนื่องเป็นเวลา สี่ ปีแล้ว
ครับก็ความ
รายการออกอากาศเมื่อไหร่แล้วตหลัง
โอ้โหใครจะไปทราบ
อ้าวรายการ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เราออกอากาศทางอสมท เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า สี่โมงจนถึงห้าโมงเย็น
อ๋อ
นะ
ผมนึกว่าดรเอกถามว่าเมื่อไหร่เมื่อสี่ปีที่แล้วจำไม่ได้จริงๆนะฮะ
เอ่อ อ๋อจำไม่ได้แหมอ่ะ
ครับแต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับที่
ครับ
เริ่มมาดำเนินรายการกับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เนี่ย
ครับ
อสมทตอนนั้นก็อยากจะ มาชักชวนท่านผู้ชม
อืม
ท่านผู้ฟังทางวิทยุและโทรทัศน์เนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ให้ช่วยกันใช้สื่ออินเทอร์เน็ตให้มากขึ้น
อืม
ในการค้นคว้าหาข้อมูล
ครับ
เพื่อไม่ใช่เพื่อความสนุกเอ่อเล่นเกมทางอินเทอร์เน็ตอะไรไม่ใช่
อืมใช่
แต่เราอยากจะให้ใช้สื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นตัวเพิ่มพูนความรอบรู้ของเรา
ครับ
นะให้เรามีความรู้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็มาแชร์กันมาแบ่งปันกัน
อืม ใช่
นะฮะ
ก็จริงๆผมสองคนนี่ก็จัดเฉพาะวันพุธนะแต่ว่าจริงๆเรามีอีกรายการหนึ่งด้วยรายการบ้านเขาเมืองเราก็ออกอากาศทางรายการคลื่นเดียวกันนี่แหละ
ครับ ใช่ ฮะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงทุกวันเลยนะฮะท่านผู้
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมเนี่ยถ้าอยากอยากไปลองฟังดูก็เชิญไปฟังได้
ครับ แล้วเรามีโซเชียลเน็ตเวิร์กไหม
ส่วนท่าน มีฮะที่
ฮะ
techno for life dot ning dot com
ครับผม
นะ techno for life dot ning dot com ซึ่งเดี๋ยวอาจจะเอาวันหลังเอาข้อมูลต่างๆมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกที
ครับ ครับ
นะครับส่วนเรื่องของรายการที่นี่เนี่ยเราก็จะนำคอนเทนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีมาคุย
ครับ
เช่นเดียวกับที่เราคุยในรายการวิทยุเรานี่แหละแต่คราวนี้เห็นตัวกันมากขึ้นหน่อย
ฮะ ครับ
นะครับ
แล้วก็ข้อดีของรายการคอนเทนต์ของรายการทีวีนี้ก็คือว่าเขาจะเอาคอนเทนต์เนี้ยไปออกทางเคเบิลทีวี
อืม ใช่
ท้องถิ่น
ใช่
นะเคเบิลทีวีท้องถิ่นเนี่ยดรเอก
เข้าถึงประชาชน
เข้าถึงประชาชนทุกระดับแล้วก็กว้างขวางมาก
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ไปทั่วประเทศเลย
อ่า
ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ความตั้งใจของเราสองคนที่จะชักชวนประชาชนให้ มาค้นหาค้นคว้าหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ
นะฮะก็จะสร้างกลุ่มประชาชนเนี่ยให้ใหญ่ขึ้น
กระจายออกไป อืม ครับ
แล้วก็จะทำให้พวกเราเนี่ยมีความรอบรู้มากขึ้น
ใช่แล้วนะครับ
ฮะ
เอ่อ สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะฮะ
ครับ
บางคนที่ยังรับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ไม่ได้เนี่ย ก็เข้าไปที่ radio dot m c o t dot net slash f m เก้าสิบเก้า ก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเปิดฟังออนไลน์ได้เลย
ครับ ครับ
สดๆนะฮะทุกวัน
ถ้ามีความรู้ที่ท่านไปหามาได้
อืม ครับ
มีอะไรอยากจะคุยกันสนุกสนุกนะครับ
ครับ
ก็ไปที่เว็บไซต์ Social Network ของเรานะครับ techno for life dot ning dot com
ครับ อ่ะ กลับมาเรื่องของเราดีกว่า
วันนี้
นะ จะโปรโมทเยอะไป
มีเรื่องอะไรครับดรเอก
อ่า เรามีเรื่องของรถยนต์คราวที่แล้วที่เราทิ้งท้ายไว้ว่า
ครับ
รถไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นรถไฟฟ้าปกติมาเสียบชาร์จแล้วก็ขับไปแล้วก็ไปเสียบชาร์จปกตินะ
ดรเอกหมายถึงรถไฟฟ้าคือรถยนต์ส่วนบุคคล
รถยนต์ ใช่
ที่ใช้ระบบเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเนี่ยเป็นไฟฟ้า
ครับผม
นะฮะ
ครับ คราวนี้ปัจจุบันนี้เขาเอาเขาเรียกอะไรฮะ คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าไปใส่อยู่ในรถยนต์ด้วย
ครับก็ไฟฟ้ามันมีอยู่แล้วนี่
ใช่แล้ว
ฮะ
นอกจากเอาคอมพิวเตอร์ไปใส่ในรถยนต์แล้วเนี่ยเขายังทำให้รถยนต์คันนี้เนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกับอินเทอร์เน็ต
ก็มันต้องใช้ไฟฟ้านี่
ได้ด้วย อ่า แน่นอน
ก็เสียบอินเทอร์เน็ตก็ได้สิ
ใช่
ฮะโอ้โห
วิธีการง่ายๆของเขาก็คือเขาก็เอา
ครับ
Air Card เหมือนกับที่เราเสียบกับคอมพิวเตอร์พวกทั่วไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
เข้าไปเสียบในรถยนต์
ก็คือเอาตัวซิมโทรศัพท์ สามจี เนี่ย
ใช่แล้ว
เสียบเข้าไป
ในรถยนต์นี่แหละเสร็จแล้วรถยนต์เราก็สามารถจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้
ฮะจบเลย ฮะ
พอรถยนต์เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เนี่ย ข้อมูลต่างๆก็หลั่งไหลมาที่รถเราได้
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น สมมติดรหลังบอกว่า ดรหลังใส่ข้อมูลตัวเองเข้าไปว่าตัวเองเป็นคนชอบรับประทานอาหาร ฝรั่งเศสสมมตินะ
ฮะครับ
ใส่เข้าไปรับประทานอาหารฝรั่งเศส ผมชอบทานส้มตำเงี้ยนะ
ฮะ
ก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วรถเราเนี่ยมันก็จะมีโปรแกรมที่รันทำงานอยู่บนบนคอมพิวเตอร์ของตัวมันเอง
ครับ
เวลาเราขับรถไปจะมีแผนท่งแผนที่อะไรบอกเราเสร็จเลยนะว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไง
ครับ มีระบบ
พอถึงในบริเวณที่มีร้านเหล่านั้น
อืม
ที่เราเคยบอกว่าเราชอบเนี่ย
ฮะ
มันจะมี alert เตือนขึ้นมาเลยโอ้นี่ส้มตำร้านนี้อร่อยครับ
อ๋อจะมี จะมีแดงๆปิ๊บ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 ขึ้นมาทางหน้าจอเตือนเลย
อ่า นี่อยู่ซ้ายข้างหน้าเลยถ้าเราชอบใจเราก็เลี้ยวเข้าไป
ครับ ฮะ
ซึ่งนี่ก็คือกลยุทธ์หนึ่งของการทำการตลาดในยุคอนาคตนะฮะ
ใช่ครับ
มาสมัยก่อนเราไม่รู้ไง อยากไปทานอาหารไปร้านไหนดี
ฮะ
เดี๋ยวนี้ขับไปตามท้องถนนเนี่ย ถ้ามีคอมพิวเตอร์ติดรถยนต์อยู่เนี่ย
ครับ
ลิงก์กับ จี พี เอส คือระบบ
ฮะ
แผนที่ดาวเทียม
ครับ
นะระบุตำแหน่ง แล้วก็ยังไม่พอยังต้องไปลิงก์กับ สามจี อีกคือโครงข่าย
ครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่ฮะ
generation ที่สาม โทรศัพท์เคลื่อนที่ความเร็วสูง
ฮะ
นะเราสามารถได้ข้อมูลทุกอย่างบนอินเทอร์เน็ตมาอยู่บนรถ
ฮะ
แล้วตอนหลังสามารถดูทีวีโดยไม่ต้องมีเสาทีวีที่บ้าน เอ้ยที่รถยนต์โทษทีนะ
แล้ว แล้วก็เห็นเดี๋ยวนี้เริ่มจะมีแนวทางที่จะพัฒนาต่อไปอีกคือดรเอก
ครับ
คือไหนๆที่เรามีคอมพิวเตอร์ติดรถแล้ว
ครับ
แล้วก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้
ใช่
แต่ว่าคนที่นั่งไปในรถด้วยกันเนี่ยนะฮะห้าคนหกคนก็ตามเนี่ยเขามีเขามีอุปกรณ์มือถือ
อ่า ใช่
หรือมีอุปกรณ์เขาเรียกอะไรคอมพิวเตอร์พกพาขนาดเล็กหรือโทรศัพท์ขนาดเล็ก
อ่าที่สามารถต่อ Wi-Fi ได้
ที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เนี่ยเขาจะทำยังไงก็คือไอ้คอมพิวเตอร์ตัวเนี้ยที่ติดรถยนต์
อืม อ่า ครับ
สามารถที่จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มา
แชร์ได้ด้วย
ก็ทำให้คนที่นั่งอยู่เนี่ยสามารถใช้อุปกรณ์ พกพาที่นำติดตัวไปได้
ใช่
ได้กันครบทั่วหน้าเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
คุณพ่ออยากดูทีวีออนไลน์บนคอนโซลรถ
ครับ
คุณลูกสองคนอยากจะแชทกับเพื่อนคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอยากจะเล่นเกมออนไลน์
อีก
ทำพร้อมกันได้เลยสามคน
โอ้โห
โอ้โห นี่อ่ะผลของระบบ สามจี ใช่ไหม
แล้วจะขับรถไปทำไมตอนนี้
<laughs> บางทีมันจำเป็นต้องเดินทางไงแล้วตหลัง
ใช่ครับ
เราต้องไปต่างจังหวัดกันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยนะสี่ห้าคนเดินทาง
ฮะ
แต่ละคนก็มีมีมุมมองหรือมีการใช้วิถีชีวิตที่ต่างกัน มีความสนใจต่างกัน
ใช่
อยากใช้เน็ตพร้อมกัน
อินเทอร์เน็ต
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
อ่าก็เนี่ยตัวเทคโนโลยีตัวใหม่เนี่ยก็เป็นตัวกระจายสัญญาณ wireless แบบอยู่ในรถยนต์เลย
อยู่ในรถยนต์เลย
อ่าก็ใช้ตัวคอมพิวเตอร์รถยนต์พร้อมกับการ์ด สามจี นี่แหละ เป็นตัว
ฮะ
hotspot ของตัวเอง
อือหือ
เดี๋ยวนี้ก็ทำได้
ครับ
แล้วมันมาลิงก์กับรถไฟฟ้าตรงที่ในกรณีของรถไฟฟ้าเนี่ย
รถยนต์ไฟฟ้า
รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันสามารถที่จะบอกเราได้ด้วยว่ามันมีแท่นชาร์จอยู่ตรงไหนบ้าง อย่างที่ในญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
ในญี่ปุ่นในอเมริกาเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มทำข้อมูลแล้วครับ
ฮะ
ใครที่เข้าเอ่อเป็นโครงการเขาเนี่ยนะเราสามารถที่จะรู้ได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าของเราเนี่ยขับขับอยู่เนี่ยอยากจะไปชาร์จ
อืม
อยากไปกินกาแฟสตาร์บัคตรงแถวนี้หน่อย
ฮะ ฮะ
อ่าก็เข้าเปิดคอมพิวเตอร์รถตัวเอง มันจะบอกทันทีว่ามีแท่นชาร์จตรงไหนที่ว่างอยู่บ้าง
ฮะ แล้วใกล้เรา
สดสดเดี๋ยวนั้นเลยครับ
ใกล้ตำแหน่งที่เราอยู่ในขณะนั้น
ถูกต้อง
อ๋อ
เพราะแท่นชาร์จทั้งหมดที่อยู่ในเมืองเนี่ยต่ออินเทอร์เน็ตด้วย
ครับ ครับ
นะมันสามารถที่จะลิงก์ขึ้นไปอินเทอร์เน็ตแสดงข้อความว่าขณะนี้มันกำลังชาร์จรถอยู่หรือเปล่า หรือมันว่างอยู่
ครับ โอ้โห
ถ้ามันว่างอยู่มันก็บอกเรา เราก็เลี้ยวไปจอดชาร์จ
ครับ
แล้วเราก็เดินมากินกาแฟ
โอ้นี่จะทำให้เศรษฐกิจ
ชั่วโมงสองชั่วโมง
พัฒนาไปอีกมากเลยนะดรเอกเพราะว่า
ใช่แล้วครับ
นักธุรกิจแต่ก่อนเนี่ยพอจะออกไปข้างนอกไปพบลูกค้าหรือไปประชุม
ครับ
พอออกจากเดินออกจากออฟฟิศเนี่ยนะฮะก็คือทำงานไม่ได้ละ
ครับ ใช่
แต่เดี๋ยวนี้วิ่งออกจากออฟฟิศนะฮะใช้เวลาครึ่งนาที
อืม
ลงไปข้างล่าง ขึ้นรถปุ๊บ
ครับ อืม
รถยนต์นี่ออนไลน์ละ
แน่นอน
มี Wi-Fi มีต่ออินเทอร์เน็ตได้
ครับ
อ่าทำงานต่อได้เลย
อย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลนะท่านหลัง
ปีหน้า
รถของรุ่นพี่ผมคนหนึ่งตอนนี้ใช้แล้ว
ได้ไหมฮะ เอาแบบที่พูดเนี่ย
นี่พูดใช้แล้วนะครับเพราะเราเอาโครงข่ายของ
โอ้โห
ที โอ ที สามจี เนี่ยมาใช้
ครับ
ร่วมกับ Car พี ซี ซึ่งผมนำเข้ามาลองติดต้องติดตั้งในรถคันหนึ่ง แล้วก็ลอง test มาเป็นเวลาสัก สามสี่ เดือนละ
ครับ
โอ้โห เยี่ยมมาก
โอ้
ดูทีวีออนไลน์ ฟังวิทยุออนไลน์
ครับ
แล้วหลังอยู่เชียงใหม่ก็ฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ออนไลน์ได้
ได้
ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
หรืออีกหน่อยดูถ้า next step เนี่ยออกทาง เอ่อ broadcast ทางอินเทอร์เน็ตด้วยเนี่ย
ครับ
ดูจากทุกที่ในโลกได้เลย
อืม
นะครับ หมดเวลาอีกแล้วดรหลัง
เอาเหรอฮะ
วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเทปหน้าเรามีเรื่องสนใจน่าสนใจอะไรมาคุยกันอีก
ครับผม
เดี๋ยวติดตามนะครับ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ